ยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารยานยานยนต์สำหรับคนรักรถ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Vios รถซีดานขนาดเล็ก ที่ได้รับความนิยมสูงสุด พร้อมอัปเดตราคาและสเปคล่าสุดที่จำหน่ายในประเทศไทย สองพันยี่สิบห้า Toyota Vios ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ซีดานที่ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าและเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดดีไซน์ภายนอกของรุ่น นี้ได้รับการปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงเรียว และเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นขณะที่ล้ออัลลอยก็ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูดุดันและพรีเมียมกว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมการออกแบบที่กว้างขวางสะดวกสบาย และใช้วัสดุคุณภาพดีขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงงอคุณภาพสูงนอกจากนี้ยังมีเบาะหนังแบบพรีเมียมระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา ในด้านขุมพลัง Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ที่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ หนึ่งร้อยหก แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง และเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือน และให้การขับขี่ที่สบายกว่าเดิม ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มา พร้อม Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนออกนอกเลนและกล้องมองรอบคันเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ในทุกเส้นทางสำหรับราคาของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทย เริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและไป จนถึง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นครบครัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ และสมรรถนะที่ได้รับหากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน และมีเทคโนโลยีล้ำ สมัย Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแล้ว คุณคิดเห็นอย่างไรกับ Vios รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive Dose เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า